คุณผู้ชมคะตอนนี้ลมแดดแดดจัดมากแล้วก็เรื่องของฮีทสโตรกยังคงเกิดขึ้นนะคะอุตุเตือนแล้วว่าร้อนตับแตกจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะเชียงใหม่มีคนเป็นลมแดดนะคะฮีทสโตรกค่ะ แล้วไปอยู่กลางแจ้งไปอยู่ท้องนาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่ เข้าไปช่วยเหลือลำบากอยู่พอสมควรนะคะกว่าจะรู้อีกทีก็คือประคองเขาออกมานะคะป่าหญ้าข้างทางถนนอัสดาธรค่ะแถวช้างเผือกเชียงใหม่ ไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นใครเข้าใจว่าน่าจะเป็นต่างด้าวนะคะ
อืม
ปฐมพยาบาลพอสมควรแล้วก็ขึ้นเปลค่ะเปลสนาม นำมาประเมินอาการอีกทีปรากฏว่าตัวร้อนจัดหนักมาก
โอ้
หัวใจหยุดเต้นด้วยนะคะ
ฮะ
หัวใจหยุดเต้นด้วยก็เลยต้องปั๊มหัวใจ CPR ก่อน พอจะมีชีพจรบ้างก็ค่อยเคลื่อนย้ายนะคะนี่ CPR ข้างทางเลยค่ะ พอ รู้สึกตัวบ้างก็ขึ้นรถเลยค่ะ เป็นรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมหาราชนะคะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องปั๊มหัวใจแล้วนะ
เมื่อกี้แอบเห็นอยู่เนาะ
เออ
ก็จะได้แบบช่วยเหลือกันนะ ใช้อุปกรณ์มาช่วยด้วย อ่ะเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะแถวนั้นไม่มีร่มไม้เลยค่ะเป็นต้นหญ้าข้างๆแบบ
อืม
เตี้ยๆหมดเลยนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้ร้อนจัดค่ะ
ครับ